ว้าว หน่อเยอะและขาวอวบแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนกระถางแตกค่ะ นี่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะคะ จะเป็นแบบนี้เกือบทุกกระถางนะคะเพื่อนๆนี่ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ กระถางแตกจริงๆค่ะ ทำยังไงถึงจะได้แบบนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะใครอยากได้แบบนี้นะคะ ต้องไม่พลาดที่จะดูคลิปนี้นะคะ และห้ามนะคะสำหรับคนที่ มีพื้นที่น้อยนะคะ มีพื้นที่น้อย แล้วถ้าทำแบบนี้นะคะบอนสีเพื่อนๆจะเต็มพื้นที่ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนค่ะแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะคะจะเป็นแบบนี้หมดเลยของกุหลาบแดงนะคะนี่ เยอะมากๆนะคะบอกได้เลยว่า นี่ดูนะคะ เยอะขนาดไหนนะคะเพื่อนๆดูเลยนะคะทุกกระถางนะคะที่ทำเอาไว้ นี่ค่ะ แล้วก็ที่กำลังขึ้นนั่นก็เยอะมากๆนะคะบอกได้เลยว่าเยอะมากๆแล้วดูนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะห้ามเด็ดขาดสำหรับคนที่ไม่อยากจะมีบอนสีเยอะนะคะห้ามทำสูตรนี้นะคะเพราะว่าถ้าทำแล้วเพื่อนๆจะไม่มีกระถางใส่แน่นอนค่ะบอกได้เลยว่า กระถางเรา ขาดแน่นอนเลยไม่มีจะใส่นะคะเพราะว่ามันเยอะมากๆแบบนี้ พอทำแล้วไม่มีที่จะไว้อะค่ะต้องถอนทิ้งไปบ้างนะคะบางต้นน่ะมันเยอะเกินนะคะ แล้วดูต้นนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ บางครั้งก็ต้องถอนทิ้งเหมือนกันนะคะเพราะว่า มันเยอะมากๆนะคะดูนะคะเนี่ยเยอะมากๆขนาดนี้นี่คือหลักฐานนะคะ ถ้าใครไม่อยาก จะได้หน่อเยอะๆหรือว่าพื้นที่น้อยๆแนะนำว่า อย่าทำตามเลยนะคะเพราะว่ามัน มากขนาดนี้แล้วถ้าใครอยากได้ก็ไปดูคลิปเต็มๆกันค่ะไปกันเลยจ้ะ และนี่ค่ะเพื่อนๆ กระถางของเพื่อนๆเป็นแบบนี้บ้างไหม นี่ค่ะ บอนสีที่เคยสวยนะคะกลายเป็นแบบนี้ซะแล้วนะคะเรามาทำยังไงดี เดี๋ยวเรามาลื้อกันนะคะ ดินมันจะแข็ง มันแห้งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นบอนนะคะ โอ้เนี่ยหัวมันนะคะ แต่ว่าเขาไม่ยอมแตกหน่อค่ะเพื่อนๆ ก็มีเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ไหนหัว อ๋อ มันก็เริ่มเน่านะคะ เนี่ย ถ้าเราไม่รื้อนะคะ ก็เริ่มเน่า ยังเหลือไม่กี่อันนะคะ นี่นิดนึง แค่นี้เอง นึกว่าเยอะ นะคะ เนี่ยได้แค่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นดินแข็งๆนะคะเพื่อน แบบว่ายังไงอ่ะ เรา แล้วก็เทลงมาเลยนะคะ นี่นานมากแล้วนะคะ ปลูกไว้แล้วก็ หมดมายาปุ๋ยถึงดินจะดำแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีอาหารให้เขาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย แต่ถ้าเราคอยอยู่แบบนี้นะคะ ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ เขาถึงจะแตกหน่อนะคะ นี่ได้มาแค่นี้นะคะ อันนี้น่าจะบอนสีที่สวยแล้วค่ะ นี่ นะคะ เพื่อนๆที่มีบอนสีอยู่นะคะ อย่านิ่งนอนใจ ไม่ต้องรออยู่นะคะ เรามาทำแบบนี้ค่ะ นะคะ กระถาง แตกแน่นะคะ แค่เรามีแค่นี้ละค่ะ แต่ถ้าเรามาทำแบบที่กุหลาบแดงเนี่ยเพื่อนๆจะได้บอนสีที่กลับมาเพียบ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆหาเนี่ย มะพร้าวสับเนี่ยมาผสมนิดนึง เพราะว่าดินเก่าเนี่ยมันจะแข็งๆเหนียวๆหรือมันจะแน่นไปนะคะ เราก็มาผสมนิดนึงนะคะ ผสมดินนะคะ สูตรสำคัญคือดิน ดินนี่คือตัวหลักเลยล่ะค่ะ ดินมันแข็งนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆอย่าลืมที่จะใช้แร่ธาตุนะคะ ทุกครั้งนะคะที่เราจะปลูกบอนสีเพื่อนๆอย่าลืมแร่ธาตุของเรานะคะ แร่ธาตุตัวนี้เพื่อนๆสามารถใส่ได้2ช้อน3ช้อนก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ เราก็ใส่ลงไป กะประมาณดินเลยค่ะ ใส่มากก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยเราใส่สัก3ช้อนชาหนึ่งหรือว่าจะช้อนตักแกงก็ได้นะคะเพื่อน จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันตัวนี้จะเป็นแร่ธาตุนะคะ แร่ธาตุปรับสภาพดินของกุหลาบแดงนี่จะใช้ตัวนี้ค่ะ และบอนสีเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า เขาจะแตกขึ้นมาไวมาก เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆไม่อะไรเยอะ จากนั้นเพื่อนๆก็ใส่ดินลงไปเลย อันนี้เราไปหาหญ้ามารองสักนิดนึงนะคะ อันนี้ค่ะ กุหลาบแดงก็ได้หญ้า ที่เราถากไว้แห้งๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีมะพร้าวสับก็ใส่มะพร้าวสับก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นหญ้าตัวนี้นะคะ เวลามันผุขึ้นมา มันก็เป็นปุ๋ยให้บอนสีของเรานะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ตักดินตัวนี้ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราปลูกบอนสีขึ้นมาเนี่ย รากเขาก็จะได้ เต็มที่นะคะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวพอเรารดน้ำเขาก็จะยุบลงไปอีกทีนึงนะคะ โอเค เมื่อได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดการหัวบอนของเรานะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็นำบอนตัวนี้ค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้สังเกตด้วยนะคะ นี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดตรงนี้ เอาตรงนี้ก็ได้นะคะ ให้ได้สัก3ท่อนหนึ่ง นะคะ แล้วจอมตรงนี้เราปาดออกเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่า นี่ ถ้าเราปาดแบบนี้นะคะ เขาก็จะกระตุ้น หน่อรอบๆนี้ขึ้นมาได้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ได้มาแล้ว 1 อัน 2 3 4 5 6 7อันนี้ก็หน่อเยอะนะคะ อันนี้เขาแตกอยู่เลยนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่แบบนี้ได้นะคะ7 8เล็กๆแบบนี้ก็งอกนะคะแต่เราต้องปาดให้เขาแตกนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าถ้ารอไว้แบบนี้เขาจะเน่าไปเองโดยอัตโนมัติค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เอาดินตัวนี้ใส่ลงไป ไว้หน้านิดนึง นะคะ ให้พอเขากลบ นี่ยังมีอีกนิดนึงนะคะเมื่อกี้ แล้วก็กดลงไปในนี้แล้วค่ะ นี่นะได้แล้วนะคะแค่นี้ จากนั้นนะคะเพื่อนก็รดน้ำเลย เนี่ยรดลงไป เวลาเรารดน้ำแล้วหัวเขาจะลอยขึ้นมาเห็นไหมคะ เราก็กดลงไปนิดนึงนะคะกดให้พอจมดินนะคะ กดลงไปแบบนี้นะคะเพื่อน เพราะว่า ถ้าเขาลอยมากเกินนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยแทงหน่อเหมือนกัน กดลงไปให้พอจมดินนะคะ แล้วก็รดน้ำ ไว้แบบนี้ รอให้เขาอิ่มน้ำแล้วก็ ซุบ ลงไปในนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดู นะไปดูต้นที่กุหลาบแดงทำไว้แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆบางคนค้านนะคะว่าทำไมอ่ะทำกระถางนี้ทำไมไม่ดูกระถางนี้อะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้กุหลาบแดง ก็จะทำไว้แบบนี้นะคะต้นไหนก็กุหลาบแดงก็จะทำไว้แบบนี้แล้วพอ เริ่มสวยนะคะกุหลาบแดงก็เลยมาทำคลิปตัวนี้ให้เพื่อนๆดูเพื่อนเข้าใจนะคะถ้าเพื่อนดูจบเพื่อนๆจะไม่คอมเมนต์มาว่ากุหลาบแดงทำไมไม่เอากระถางเดิมมานะคะนี่คือเทคนิคที่กุหลาบแดงนำมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะอย่าว่ากันเราก็ มีกระถางอื่นที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วได้ผล แล้วก็มาทำแบบนี้ให้ดูนี่แหละค่ะถ้าคนเข้าใจเขาจะไม่คอมเมนต์มานะคะโอเคค่ะ นี่แหละค่ะเลยเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปวางตรงที่ ชื้นๆนิดนึงนะคะ ให้พอว่าแล้วก็2 วัน 3 วันอย่าเพิ่ง รดทุกวันนะคะรอให้เขา รดแบบนี้วันหนึ่งแล้วก็เว้นไปสัก2 วันแล้วค่อยมารดใหม่เพราะว่ารอให้ดินแห้งนะคะแล้วค่อยรดลงไปแล้วเดี๋ยวกุหลาบแดงพาไปดูต้นที่กุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะ และนี่ค่ะ ที่กุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าทุกกระถางก็จะแน่นแบบนี้ทุกกระถางเลยนะคะถ้าทำแบบนี้รับรองนะคะว่า เพื่อนๆจะได้บอนสีที่เยอะมากๆแล้วก็พอเขาแตกเต็มกระถางเนี่ยก็คือไม่รู้จะเอาไปปลูกตรงไหนนะคะบอกได้เลยว่าเขาแตกขึ้นมาเยอะมากๆนะคะทุกกระถางนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ทำเอาไว้แบบนี้นะคะแล้วมันเยอะขนาดนี้เพื่อนๆว่ากระถางมันจะพอปลูกไหมคะ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมากๆนะคะเนี่ยค่ะผลลัพธ์ แล้วบางคนนะคะ บางทีเราก็ปลูกแค่หน่อเดียวแล้วรอนานมากนะคะเพื่อนๆเมื่อก่อนนี้กุหลาบแดงก็จะทำแบบนี้เพราะว่าเสียดายกลัวจะไม่ได้ของนะคะแต่พอมาเจอสูตรนี้นะคะกุหลาบแดงไม่กลัวแล้วค่ะตอนนี้กลัวอย่างเดียวนะคะกลัวไม่มีกระถางปลูกค่ะเพื่อนๆนะคะใครที่ ไม่มีพื้นที่แนะนำว่าอย่าทำเลยค่ะเพราะมันเยอะนะคะแต่กอมาเยอะมากๆเลยแล้วพอได้แบบนี้นะคะเพื่อน มีหนอนนะคะเนี่ย พอว่าได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเนี่ยเขา ผสมดินเข้าไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าหน่อของเขาเนี่ยจะขึ้นขาวอวบแบบนี้ทุกต้นเพราะฉะนั้น เวลาเราจะให้เขาเป็นกอนะคะ ให้เขาเป็นกอเรามาทำสูตรนี้อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะคะเพื่อนๆเตรียมน้ำมาเลยนะคะนี่ น้ำแบบนี้นะคะ เนี่ยเตรียมน้ำมาเลยนะคะ ได้น้ำมาแล้วนะคะตัวนี้เพื่อนๆไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะไปดูคลิปก่อนหน้านี้เลยว่ากุหลาบแดงทำน้ำขวดเดียวจบสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถทำมาใช้ได้กับทุกต้นเลยนะคะบอนสีของเพื่อนๆจะสวย แล้วก็สีก็จะสวยนะคะ สีกัดสีสวยอะไรนี่คืออยู่ในขวดเดียวนี้นะคะเพื่อนๆเลื่อนไปดูได้เลยและวิธีการใช้นะคะน้ำตัวนี้นะคะ เวลาเราจะใช้นะคะเนี่ยเวลาเราทำไว้ เราก็ใส่ประมาณ นี้ก็ไม่มีจะตวงนะคะเรากะประมาณเอานะคะเนี่ยถ้าฝาน้ำแบบนี้นะคะเดี๋ยวกุหลาบแดงจะทำเขย่าก่อนนะคะเพราะว่าจะเข้มข้น นี่ค่ะเราก็ใส่สักกี่ฝาเดี๋ยวดูน้ำนะคะอันนี้น้ำก็ประมาณ2ลิตรนะคะเพื่อนๆน้ำ2ลิตร กุหลาบแดงจะกะเอานะคะเพราะว่า1ฝา2 3 4นะคะเราใส่สัก4ฝาถึง5ฝานะคะ5ไปเลยนะคะ ยังใสอยู่นะคะยังใส่ได้อีกฝาหนึ่ง6 ฝาน้ำนะคะเพราะว่ามันเล็กนะคะเนี่ย ส่วนมากกุหลาบแดงก็จะกะเอานะคะ คือกะสีน้ำนะคะเพื่อนๆไม่ได้กะว่าเป็นฝานะคะ เนี่ยกะสีน้ำแบบนี้นะคะ น้ำคือให้พอสีขุ่นๆแบบนี้นะคะถ้าใส่เกินบางทีเขาก็จะไม่ถึงปุ๋ยนะคะกุหลาบแดงเลยกะสีน้ำว่าให้น้ำสีพอขุ่นๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆใส่ประมาณ ไหนก็ได้แต่ให้พอน้ำขุ่นแบบนี้นะคะเนี่ย สมในน้ำ2 ลิตร3 ลิตรก็แล้วแต่แต่ว่าเรากะให้สีน้ำพอขุ่นๆไม่เข้มจนเกินไปนะคะหลังจากนั้นเพื่อนๆก็มารดแบบนี้แล้วค่ะ เนี่ย รดแบบนี้นะคะ รดแบบนี้เลย อันนี้รดไปแล้วก็รดได้อีกนะคะ เนี่ย แล้วถ้ามีจานรองเราก็รองไว้แบบนี้ก่อนนะคะช่วงหน้าแล้งนะคะเพื่อน แล้วเขาก็จะได้กินน้ำตัวนี้ค่ะ ทุกต้นเลยนะคะรดน้ำตัวนี้ลงไปเนี่ย นี่ค่ะแม้แต่ต้นนี้ก็สวยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ลงไปนะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะ เราก็ทำเอาไว้ แบบนี้นะคะ ทุกต้นเลยนะคะเนี่ยเหมือนกันเลยต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ยลดลงไป นะคะ อยากให้เขามีหน่อเยอะๆอันนี้ก็เพิ่งขึ้นนะคะเนี่ยเราก็ลดลงไปได้นะคะ นี่อันนี้ขึ้นเยอะมากๆแล้วนะคะเนี่ยหน่อเพิ่งทำไว้เราก็รดน้ำตัวนี้ได้ค่ะแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเนี่ย ทุกกระถางนะคะ ถ้าทำไว้แบบนี้เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยค่ะ เยอะมากๆเลย นี่แหละค่ะเคล็ดลับที่กุหลาบแดงเลี้ยงบอนสีแล้วก็ได้เป็นกอใหญ่ๆกระถางแทบแตกแบบนี้เพราะเหตุนี้นี่เอง เพราะด้วยดินนะคะดินส่วนหนึ่งนะคะ แล้วถ้าใช้แร่ธาตุตัวนี้นะคะไปปลูกผักนะคะเพื่อนๆบอกได้เลยว่า ผักนี่จะขาว ไม่ใช่จะขาวนะคือเขาอวบอ่ะต้นก็จะอวบเหมือนผักบุ้งคะน้ากวางตุ้งอะไรนี้นะคะ เด็ดมาผัดนี่คือจะกรอบมากๆเลยแล้วก็พอมาเทียบกับบอนสีเพื่อนๆดูนะคะบอนสีเขาจะอวบมากเลยแต่ละต้นเนี่ยคือ ยอดเขาจะอ่อนมากนะคะนี่คือหลักฐานที่กุหลาบแดงทำนะคะเพื่อนไม่ใช่ว่าจะมาโมเมนะคะนี่คือเรื่องจริงไม่อย่างนั้นกุหลาบแดงคงไม่เอาแร่ธาตุตัวนี้ มาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะ อันนี้กุหลาบแดงก็ซื้อมานะคะแล้วก็ถ้าใครคิดจะแบ่งก็กุหลาบแดงก็จะแบ่งให้นะคะเพราะว่าเอามาทำเองแล้วก็ได้ผลนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าเป็นของอะไรนั้นบอกไม่ได้นะคะเพราะมันจะผิดกฎไป ใครที่อยากได้แร่ธาตุก็สามารถที่จะทักมาหากุหลาบแดงโดยตรงได้เลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะผลลัพธ์ กุหลาบแดงไม่ได้พาไปดูสวนผัก แต่ว่าเป็นสวนทุเรียนสวนลองกองสวนปาล์มนะคะ ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ ตัวแร่ธาตุปรับสภาพดินให้เป็นกลาง แล้วเรามาทำแบบนี้ลดลงไปทีหลังเนี่ย ผักหรือบอนสีก็จะสวยมากๆเลย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามมาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ